Nou, lekkere hit gegarandeerd. Kom nu naar
ชมบรรยากาศด้วยกันนะคะ
Superveel aanbiedingen, zoals vegan kip krokant schnitzels per pak van twee stuks.
วันนี้จะไปธุระ ดูรถติดนะคะ รถติดมากเลย ทั้งซ้ายทั้งขวา รถติดมากเลยค่ะ นี่ขนาดเป็นวันพุธนะคะ ถ้าเป็นวันศุกร์หนักกว่านี้ เห็นไหมคะ แต่บรรยากาศท้องฟ้าสวยงามมากค่ะ ก้อนเมฆสีขาว มีลมนิดหน่อย บรรยากาศสวยค่ะ รถติดมากๆ เลยนะคะ เนี่ย วันนี้มีโชเฟอร์นะคะ ไม่สามารถขับรถเองได้แล้วนะคะ ถูกยึดใบขับขี่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าความรวดเร็ว เห็นไหมคะ เนี่ย ติดมากเลยค่ะ นี่ เป็นบรรยากาศที่ไม่น่าออกไปไหนเลยนะคะ เพราะที่หมู่บ้านเราอยู่มันเป็นที่ท่องเที่ยวนะคะ มันก็เลยเป็นอะไรที่สวนทางกัน มันก็เลยทำให้เป็นรถติด เห็นไหมคะ วันนี้ก็ออกทำธุระเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวนั่งรถชมวิวสองข้างทางไปด้วยกันนะคะ ท้องฟ้าก็สวย บรรยากาศก็ดีงามค่ะวันนี้ แต่ถามว่าร้อนไหม ร้อนใช้ได้นะคะวันนี้ แต่ก็คือทำธุระเราต้องออกนะคะ ก็จะประมาณนี้ นั่งชมวิวไปด้วย ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆ ดูด้วยนะคะ เนี่ย นี่คือบรรยากาศที่ฮอลแลนด์ช่วงบ่ายนะคะ นั่งรถชมวิว ต้องเปิดแอร์นะคะ ร้อนจัด ร้อนนี่เหงื่อซกๆ เลยค่ะ โอ้ ไม่ต้องถามถึงนะคะ นี่เหงื่อแตกแล้วนะคะเพื่อนๆ คืออากาศร้อนไม่ได้ค่ะ คือชอบหน้าหนาวมากกว่าหน้าร้อนนะคะ เนี่ย ถือซะว่าเรานั่งรถชมวิวไปก็แล้วกัน นะคะ ดูท้องฟ้า ดูวิวข้างทาง ดูรถติด เห็นไหมคะ ท้องฟ้าสวยงามมากเลย สองข้างทางก็บรรยากาศสวยงามมากค่ะ เห็นไหมคะ ถนนใหญ่จะไม่ค่อยติดเหมือนที่ทางเข้าหมู่บ้านนะคะ ทางที่เข้าหมู่บ้านคือมันเป็นที่ ถนนเข้าออกทางคนเดินมันสวนทางเยอะ มันก็เลยทำให้เป็นรถติดได้นะคะ แต่ว่าถนนสายนอกนี่ไม่ติดนะคะ ถนนโล่งโจ้งเลยนะคะ ไปทำธุระเนี่ยสะดวกสบายเลยค่ะ ไม่ต้องรถติด เมื่อวานนะคะ ขับรถ ความเร็วเกิน โดนยึดใบขับขี่แล้วนะคะ เมื่อวานเนี้ย เพราะว่าเจอใบเหลืองมาสามงวดแล้วค่ะ เมื่อวานครั้งที่สี่ เจอยึดแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่ากี่ปี เดี๋ยวจดหมายก็มาถึงบ้านเองค่ะว่าจะได้เดือนไหนปีไหนยังไม่มั่นใจนะคะ เนี่ย เมื่อวานนี้โดนไปทั้งความเร็ว ทั้งโทรศัพท์เมื่อวานเนี้ย ก็เลยโดนยึดใบขับขี่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีคนขับรถให้ค่ะ ก็เลยไม่สามารถขับรถเองได้แล้วตอนเนี้ย เพราะว่าที่ต่างประเทศเนี้ยเคร่งครัดมากนะคะ เรื่องขับรถเนี่ย ความเร็วเนี่ย ครั้งแรกก็จะโดนใบปรับใช่ไหมคะ ครั้งที่สองก็จะปรับ ครั้งที่สามก็เตือน ครั้งที่สี่ก็แล้วแต่คุณก็แล้วกันนะคะ ก็เจอมาแล้ว แต่ก็แล้วก็เราพลาดเองใช่ไหมคะ เราก็ต้องทำใจ อ่าฮะ ตอนนี้ก็มีโชเฟอร์ขับรถให้นะคะ ก็เลยไปทำธุระก็ไม่ต้องขับรถเอง ต้องใช้โชเฟอร์ วิวสวยไหมคะ วิวสองข้างทางสวยไหมคะ วิวสวยมากเลยนะคะ นั่งรถชมวิวนะคะ